พรวิเศษ ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ที่ไร่นาสลับกับป่าดงดิบ มีครอบครัวยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วยพ่อชื่อลือ แม่ชื่อจันตา และลูกสาวเพียงคนเดียวชื่อไผ่หวาน ทั้งสามคนอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กๆ ที่ปลูกอยู่ปลายทุ่งข้าวโพด พวกเขาหาเช้ากินค่ำด้วยการทำไร่ ทำสวน ปลูกผักเลี้ยงไก่ ขายตามฤดูกาล แม้จะขัดสนเรื่องเงินทอง แต่ครอบครัวนี้ก็อบอุ่น เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและน้ำใจ ไผ่หวานเป็นเด็กหญิงผิวคล้ำ หน้าตาไม่งามตามแบบชาวบ้านทั่วไป ฟันหน้าออกจะเกเล็กน้อย ตัวผอมสูงเพราะกินข้าวไม่ค่อยอิ่ม แต่ด้วยนิสัยอ่อนน้อม พูดจาไพเราะ และขยันขันแข็ง ใครต่อใครในหมู่บ้านจึงพากันรักใคร่และเอ็นดูเธอ ไม่เว้นแม้แต่คนเฒ่าคนแก่ที่เดินไม่ไหว ไพหวานก็มักจะแวะไปช่วยเหลือ ทั้งกวาดลานบ้าน หาบน้ำให้ หรือเก็บฟืนให้ใช้ในยามฝนตก ไผ่หวานเอ๋ย หาบน้ำมาฝากตากับยายอีกแล้วเหรอลูก เสียงยายสายเพื่อนบ้านเอ่ยถาม ในขณะที่ไผ่หวานแบกปิ๊บเก่าๆเต็มไปด้วยน้ำของหมู่บ้านมาไว้ตั้งหน้าบ้านให้ จะยาย ตาล่าบอกว่าน้ำอ่อนแล้ววันนี้เลยรีบไปตักมาให้ก่อนจะหมด ไผ่หวานยิ้มแฉ่งทั้งเหงื่อเต็มหน้า โอ้ยยายขอบใจลูกจริงๆ เจ้าก็เหมือนหลานยายแท้ๆเลย แต่ถึงไผ่หวานจะเป็นที่รักของชาวบ้านเพียงใด กลับมีเด็กหญิงคนหนึ่งที่แอบมองเธอด้วยสายตาเย็นชา เด็กหญิงคนนั้นมีชื่อว่าสร้อย เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับไผ่หวาน บ้านอยู่ถัดไปเพียงไม่กี่ซอย สร้อยมีใบหน้าสวย ผิวพรรณขาวผ่อง ผมดำเงางามแบบที่ใครๆก็ชม ว่าเป็นดอกฟ้าแห่งหมู่บ้าน แต่ภายใต้ความงามนั้น กลับแฝงไว้ด้วยนิสัยอิจฉาริษยา แม้ฐานะทางบ้านของสร้อยก็ใช่ว่าจะดีไปกว่าบ้านของไผ่หวานนัก พ่อแม่ของสร้อยก็ทำไร่ปลูกผักเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่สร้อยไม่อาจทนได้ คือการที่ชาวบ้านรักไผ่หวานมากกว่าเธอ ทั้งที่เธอสวยกว่าแต่งตัวดีกว่า แหม แกล้งทำตัวเป็นคนดี ทั้งที่จริงๆก็แค่ลูกยาจก สร้อยบ่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ระหว่างที่พวกเธอกำลังนั่งกินมะม่วงกันอยู่ แต่ไผ่หวานก็ดีนะสร้อย เขาช่วยยายสายบ่อยๆนะ ฉันยังเห็นกับตาเลย ดีอะไร แกล้งทำตัวให้คนชมต่างหากล่ะ ใครๆก็ชอบคนขยัน แต่ไม่มีใครเห็นว่าฉันก็ลำบากเหมือนกัน สร้อยสะบัดหน้าพร้อมเบ้ปาก ถึงอย่างไรเสีย สร้อยก็ไม่อยากให้ไผ่หวานได้ดีไปกว่าเธอ รุ่งเช้าในวันหนึ่ง ขณะที่แสงแดดสาดลงมา ไผ่หวานสะพายตะกร้าใบเก่า ตรงมาจากบ้านเพื่อเก็บผักที่ขึ้นตามแนวคันนา เธอก้มเก็บผักอย่างขมักเขม้นด้วยความสุขใจ ขณะที่เงยหน้าขึ้นเพื่อผ่อนลมหายใจนั่นเอง สายตากลับไปสบกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ที่ฝั่งตรงข้ามของทุ่งนา อันเป็นแนวเขตของป่าดงดิบ ที่ผู้ใหญ่ทุกคนต่างสั่งห้าม ไม่ให้เด็กๆหรือใครเข้าไปในนั้น ไพวานเห็นหญิงชราคนหนึ่ง ยื่นกวักมือเรียกเธออยู่ หญิงคนนั้นใส่เสื้อผ้าสีมน ห่มผ้าคลุมหัว ดูชรามากในสายตาของเธอ เธอนึกถึงคำสั่งของพ่อแม่ที่เคยกำชับเอาไว้เสมอ ไพหวานอย่าเข้าไปในป่าดงดิบนะลูก ที่นั่นมีสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น อยู่ลึกเกินกว่าความเข้าใจของคนธรรมดา แต่ไพหวานก็ลังเลใจ ถ้าแกเป็นคนแล้วเกิดมีเรื่องเดือดร้อนล่ะ ถ้าเราไม่ช่วยก็เหมือนใจดำ ความคิดนั้นบีบหัวใจเธอแน่นขึ้นทุกที สุดท้ายเธอตัดสินใจเดินข้ามทุ่งไปยังป่าดงดิบ อย่างกล้ากลัวๆก้าวเท้าลงไปบนดินเปียกแฉะ ฝ่าพงหญ้าและต้นไม้น้อยใหญ่ ไม่นานนักก็พบกับทางแคบๆ ที่พาเธอลึกเข้าไปในป่า จนไปหยุดอยู่ที่หนองน้ำกว้าง ที่มีดอกบัวสีชมพู บานสะพรั่งอยู่เต็มผิวน้ำ มันเป็นภาพที่สวยงามราวกับความฝัน ทันใดนั้น เสียงแหบพร่าของหญิงชราก็ดังขึ้นข้างหลัง หนูเอ๋ย อยากได้ดอกบัวช่วยลงไปเก็บให้ยายหน่อยเถอะนะ ยายจะนำไปถวายพระ ไพวานสะดุ้งเล็กน้อย แต่เมื่อหันไปเห็นหญิงชราที่ดูอ่อนแรง มือไม้สั่นก็นึกสงสาร ได้จะยายรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูจะเก็บให้ ไพวานพูดด้วยน้ำใจ พร้อมถกผ้าซิ่นขึ้นเล็กน้อย แล้วค่อยๆเดินลงไปในหนองน้ำ เธอใช้มือเด็ดดอกบัวทีละดอก วางเรียงลงในผ้าขาวม้าที่เธอนำมาห่อข้าว จนได้มาหลายดอก จึงเดินขึ้นมายื่นให้หญิงชรา หญิงชรารับไว้ด้วยรอยยิ้มแปลกตา แล้วเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า ขอบใจมากเลยนะลูก ใจเจ้าช่างงดงามไม่ลังเลที่จะช่วยผู้อื่น แม้นยามหวาดกลัว ยายจึงอยากจะมอบสิ่งหนึ่งให้เป็นรางวัล พูดจบหญิงชราก็ควักกระสอบผ้าสีมนใบหนึ่งออกมาจากใต้ผ้าคลุมไหล่แล้วยื่นให้ไพหวาน นี่คือของวิเศษแต่จงจำไว้ เปิดมันได้เฉพาะที่บ้านของเจ้าเท่านั้น ห้ามเปิดระหว่างทางหรือในที่อื่นใดเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ ไพหวานงุนงงแต่ก็พยักหน้ารับ ใจยายหนูจะเปิดที่บ้านเท่านั้น หญิงชราพยักหน้าก่อนจะเดินหันหลัง แล้วเดินจากไปอย่างเงียบงัน ท่ามกลางเงาไม้ที่ดูคล้ายเคลื่อนไหวเองได้ราวกับมีชีวิต ไพหวานแบกกระสอบกลับบ้านด้วยความตื่นเต้นปนสงสัย อะไรอยู่ในนี้กันนะ เธอคิดในใจ แต่เธอก็รักษาสัจจะไม่แม้แต่จะแง้มกระสอบดูตลอดเดินทางกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านพ่อแม่ของเธอเห็นกระสอบผ้าในมือ ก็ถามด้วยความแปลกใจ ไผ่หวานลูกไปได้อะไรมาน่ะ หนูไปช่วยยายคนหนึ่งในป่า เขาให้หนูมา บอกว่าให้เปิดที่บ้านเท่านั้น ลือกับจันตามองหน้ากันอย่างไม่สบายใจนัก แต่ก็ไม่พูดอะไร เพราะเห็นลูกสาวเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนทำ ไผ่หวานค่อยๆคลายเชือกที่ผูกกระสอบไว้อย่างแน่นหนา ทันทีที่เปิดออกมา สิ่งที่อยู่ข้างในก็ทำให้คนทั้งสามตกตะลึงจนพูดไม่ออก เมื่อเชือกปากกระสอบคลายออก ไพหวานกับพ่อแม่ต่างเบิกตากว้างด้วยความตะลึง ทองคำแท่งหลายสิบแท่ง ซ้อนกันแน่นอยู่ในกระสอบจนแทบล้นออกมา เปล่งประกายเหลืองอารามจนต้องยกมือบังแสง แม่เจ้าประคุณเอ๋ย นี่มันทองแท่งจริงๆแล้วลูก ลือร้องเสียงหลง จันตารีบเอามือแตะแล้วถอนหายใจด้วยความปลื้มปริ่ม จริงแท้แน่นอนลูกรักเอ๋ย บุญของพวกเราแล้ว ไพวานเองก็น้ำตาคลอเบ้า เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตที่เคยลำบากต้องกินข้าวกับเกลือ จะได้ลืมตาอ้าปากดังเช่นวันนี้ ทั้งสามคนโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ กลางบ้านไม้ไผ่ที่เคยอับแสง บัดนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังหัวเราะชื่นชมกันอยู่นั้น บังเอิญสร้อยเดินผ่านหน้าบ้านและได้ยินเสียงโห่ร้องยินดีจากด้านใน นางอดสงสัยไม่ได้จึงเดินเข้ามาเรียกที่หน้าประตู ไผ่หวานมีอะไรกันหรอเสียงดังลั่นเชียว ไผ่หวานรีบเดินออกมาหาเพื่อนด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม สร้อยเข้ามาสิเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง เมื่อสร้อยก้าวเข้ามาในบ้านเธอก็แทบช็อกเมื่อเห็นกองทองคำแท่งวางอยู่บนเสื่อเก่าๆกลางบ้าน ตายจริงนี่มันทองแท่งทั้งนั้นเลยหรอ ไพหวานเล่าเรื่องทั้งหมดให้สร้อยฟังตั้งแต่หญิงชราในป่านองน้ำดอกบัวจนถึงกระสอบปริศนาสร้อยฟังแล้วก็กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากดวงตาเปล่งประกายด้วยความโลภ ถ้าเรามีทองแบบนี้บ้างเราจะได้ไม่ต้องทนอยู่บ้านเก่าๆโทรมๆกับพ่อแม่อีกต่อไป สร้อยคิดในใจ คืนวันนั้นเองสร้อยแอบเดินเข้าไปในป่าดงดิบโดยไม่บอกใคร นางเดินลัดเลาะไปตามทางที่ไผ่หวานเล่า หวังจะพบหญิงชราผู้มอบทองคำให้เพื่อนของตน แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งลึก ยิ่งลึกก็ยิ่งเงียบ จนกระทั่งหน้าป่าเปิดออกให้เห็นลานโล่ง มีต้นไม้ใหญ่อยู่กลางลาน และมีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นั้น เขาผอมแห้ง เสื้อผ้ามอซอ ยื่นมือออกมา พร้อมเอ่ยเสียงแหบแห้งว่า หลานเอ๋ย ข้าไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้ว ขอเจ้ากินน้ำหน่อยได้หรือไม่ สร้อยชะงักแล้วจ้องมองเขาด้วยสีหน้ารังเกียจสุดขีด นางรีบหันหน้าหนี อีตัวสกปรกจะตาย เดินเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวก็จะติดโรค ไม่ให้หรอกไปไกลๆเลยนะ ชายชราไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ถอนหายใจยาว สร้อยยังไม่หนำใจ เธอกลับเดินวนหาหญิงชราอย่างหงุดหงิด เฮ้ย ไม่เห็นมีวี่แววเลย แล้วไอ้แก่นี่มันนั่งขวางทางอยู่ได้ ก่อนจะเดินกลับ นางก็หันไปถามชายชราอย่างไม่พอใจ นี่ตาแก่ เห็นหญิงชราใส่ผ้าคลุมหัวบ้างไหม อยู่แถวหนองน้ำ บอกมานะ ฉันอยากได้ทองคำแบบเพื่อนฉัน ชายชรามองหน้าสร้อยนิ่งๆ แล้วกล่าวเสียงเรียบ ยายแก่ที่เจ้าหาข้าไม่รู้หรอก แต่ข้านี่แหละมีพรวิเศษอยู่สองข้อ ที่จะให้เจ้าเป็นการตอบแทน อย่างน้อยเจ้าก็ช่วยแก้เหงาให้ข้าได้บ้าง แม้เจ้าจะไม่มีเมตตาเลยสักนิด สร้อยเบ้ปากอย่างไม่เชื่อ แต่ก็เอ่ยออกไปอย่างไม่ลังเล งั้นขอเลยแล้วกัน ฉันอยากสวยกว่านี้เป็นสิบเท่า แล้วก็ขอให้รวยล้นฟ้า มีทองคำเต็มบ้าน เหมือนน้ำไผ่หวานมัน เอาให้มากกว่านั้นเลยก็ได้ ชายชราพยักหน้าเบาๆ ด้วยท่าทีสงบนิ่ง เจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จะได้สิ่งนั้น เดินกลับบ้านไปแล้วจงรอ สร้อยหัวเราะในลำคอ หันหลังเดินจากมา โดยไม่หันกลับไปมองชายชราอีก พรสองข้อนั้นจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นจริงแล้วก็ ฉันได้ดีกว่านางไผ่หวานแน่ เธอเดินออกจากป่าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน โดยไม่รู้เลยว่าพรที่ได้มานั้นจะกลายเป็นดาบสองคมที่รอแทงเธออยู่ในไม่ช้า หลังจากกลับมาถึงบ้านในคืนนั้น สร้อยเดินวนไปมาในกระท่อมเก่าที่หลังคารั่ว ฝาไม้แงะ สายลมพัดเข้ามาทางช่องไม้จนนางหนาวสะท้าน หยิบกระจกบานเล็กขึ้นมาสองหน้าสองตัว แล้วก็พ่นลมหงุดหงิดออกมา ไหนละความสวยยังเหมือนเดิมอยู่เลย แล้วทองล่ะ ตาแก่นั่นมันหลอกกันชัดๆ นางกลด่าไม่หยุดปาก บางทีก็เงื้อของจะปา บางทีก็ขว้างกระจกลงพื้นจนแตกละเอียด แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้น นางจึงทิ้งตัวลงนอนด้วยความคับแค้นใจ รุ่งเช้า แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้ไผ่เก่าๆ แต่แปลก แสงนั้นส่องกระทบกับผ้าม่านไหมทอง ที่เธอเองไม่เคยมีมาก่อนสร้อยค่อยๆลืมตาขึ้น พลิกตัวจากฟูกเก่า แต่กลับพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงไม้สักหลังใหญ่โต ภายในห้องมีผ้าม่านพลิ้วไหว ข้าวของหรูหราทุกชิ้นวางอย่างเป็นระเบียบ เธอเด้งตัวลุกขึ้นนั่ง รีบส่องกระจกหน้าห้อง แล้วตาค้าง โอ๊ยตายแล้ว ใครกันเนี่ย นี่ฉันหรอ ใบหน้าของนางงามหมดจด ผิวเนียนราวกับหิมะ ดวงตาคมโต ขนตางอนยาว จมูกโด่ง รั้งริมฝีปากสีชมพูอ่อน สมบูรณ์แบบจนยากจะหาใครเปรียบ สร้อยวิ่งออกไปนอกรั้วเรือนไทยหลังงาม ก็พบพ่อแม่ของนาง นั่งเอนหลังอยู่ตรงศาลา มีคนรับใช้พัดวีให้อย่างสบายอารมณ์ บนโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารนานาชนิด หอมกรุ่นน่ากิน สร้อยลูกแม่มานี่มา มากินอาหารด้วยกัน นางยืนอึ้ง น้ำตาคลอเบ้าด้วยความปลาบปลื้ม พรนั้นเป็นจริง จากนั้นมาชีวิตของสร้อยก็เปลี่ยนไป ราวฟ้ากับเหว นางกลายเป็นสาวสวยร่ำรวย เป็นที่อิจฉาของสาวทั้งหมู่บ้าน ใครๆก็พูดถึงนาง บ่าวไพร่คอยประจบปรนนิบัติไม่ขาดสาย วันหนึ่งผ่านไปอย่างสุขสบาย จนกระทั่ง เดือนที่สองหลังได้รับพร สร้อยเริ่มมีอาการปวดหัว หน้ามืด อ่อนแรง เธอคิดว่าเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่เมื่อเวลาผ่านไปอาการก็กลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนลุกไม่ไหว หมอที่ไหนๆก็มาดู รักษาอย่างไรก็ไม่หาย หมอคนหนึ่งพูดว่า โรคของแม่นางประหลาดนัก เหมือนกับร่างกายค่อยๆเหี่ยวเฉาอย่างไร้เหตุผล สร้อยเริ่มสังเกตใบหน้าที่เคยงามดั่งนางฟ้า เริ่มซีดโทรม ริมฝีปากแห้งแตก ผมร่วง ใต้ตาคล้ำ ทรัพย์สินมากมายต้องถูกนำมาขายเพื่อรักษาอาการที่ไม่มีชื่อเรียกนี้ พ่อแม่ของนางร้องไห้ทุกคืน มองดูลูกสาวค่อยๆกลายเป็นคนละคน สุดท้ายบ้านเรือนไทยหลังงามก็ต้องขายทิ้ง ทั้งครอบครัวกลับมาอยู่ในกระท่อมหลังเก่า สร้อยนอนโทรมอยู่บนฟูกเก่า กระจกบานเดิมที่แตกก็ยังคงอยู่ใกล้ตัว นางจ้องหน้าตัวเองที่กลับมาเหมือนเดิม และพูดเสียงแผ่ว ถ้าข้ายังจนเหมือนเดิมแต่ไม่มีโรค ข้าจะยอมเป็นแบบนั้นตลอดชีวิตก็ยังดี น้ำตาไหลออกมาเป็นสาย สร้อยภาวนาเงียบๆ ขอให้ข้ากลับไปเป็นแค่สร้อยคนเดิม ก่อนจะได้พรจากตาแก่นั่น แต่ไม่มีคำตอบ ไม่มีพรวิเศษข้อใหม่ ไม่มีโอกาสครั้งที่สอง ในคืนนั้นเอง ลมหายใจของนางก็แผ่วเบาลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายขาดหายไปกับสายลม เสียงพร่ำภาวนากลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนในความว่างเปล่า ข่าวการจากไปของสร้อย แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ใครได้ยินก็พากันตกใจ แต่ไม่มีใครเศร้าเท่ากับไพหวานที่นั่งร้องไห้เงียบๆอยู่ริมกระท่อมเก่า ดวงตาบวมแดงไปด้วยความเสียใจปนสับสน สร้อยทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่ได้ทุกอย่างที่ใครก็ฝันหา แล้วทำไมถึงจบแบบนี้ นางนั่งพนมมือที่หน้าบ้าน จุดธูปหนึ่งดอกไหว้วอนต่อสวรรค์ ขอให้ตนได้เข้าไปในป่าดงดิบอีกครั้ง เพื่อค้นหาความจริง รุ่งเช้าไพหวานออกจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ตรงไปยังทุ่งนาและเดินเข้าสู่ป่าดงดิบอย่างไม่ลังเล ถึงแม้พ่อแม่จะเคยเตือน และแม้หัวใจจะหวั่นไหว แต่เพื่อนไม่ควรตายอย่างไร้ค่า ภายในป่าดงดิบเงียบงันและวังเวง จนกระทั่ง นางมองเห็นหญิงชรารูปหนึ่งในชุดผ้าขาว นั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ด้วยแววตาเมตตา แม่ชีเจ้าขาข้ามาด้วยความทุกข์ เพื่อนของข้าชื่อสร้อย ตายไปเพราะเรื่องของพรวิเศษ ข้าอยากช่วยนาง ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตข้าก็ยอม แม่ชีลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ มองดูหญิงสาวผู้ซื่อสัตย์ตรงหน้า เจ้ารู้หรือไม่ หากชุบชีวิตผู้ตายได้ จะต้องแลกด้วยการสละตนเอง บวชชีถือศีล ไม่ข้องเกี่ยวทางโลกอีกต่อไป จนวันสุดท้ายของชีวิต ไพวานยกมือไหว้ทันที ไม่แม้แต่จะลังเล ข้ายอมเจ้าค่ะ หากเพื่อนของข้าจะได้มีชีวิตต่ออีกครั้ง ข้าเต็มใจ แม่ชีหลับตาลง แววตาเปี่ยมด้วยเมตตา ทันใดนั้น ร่างของแม่ชีค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นหญิงสาวรูปร่างอรชร งามดั่งเทพธิดา ผิวขาวผ่องนวลตา เส้นผมยาวสลวย ยิ้มแย้มอบอุ่น เจ้านี่ช่างน่ารักแท้ ข้าคือนางไม้ ผู้ดูแลป่าดงนี้ ข้าเพียงแปลงกายเป็นทั้งยายแก่ ชายชรา และแม่ชี เพื่อทดสอบหัวใจของผู้ที่หลงเข้ามาในป่าแห่งความปรารถนา ไพวานรีบยกมือไหว้ด้วยความเคารพ เจ้าคือผู้เดียวที่ไม่เคยขออะไรเพื่อตนเอง ไม่เคยเอาเปรียบใคร และแม้แต่ยามเพื่อนตายก็ยอมสละทุกอย่างเพื่อเขา นางไม้ยิ้มและพูดด้วยเสียงนุ่ม เพราะความดีของเจ้า วันนี้สร้อยจะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่บ้านของนางจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีความงามเกินมนุษย์ มีเพียงชีวิตและโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมเท่านั้น เมื่อไพหวานเดินกลับไปถึงหมู่บ้าน แสงแดดแรกของเช้าอาบร่างของเธออย่างอ่อนโยน พอเดินมาถึงบ้านของสร้อย เธอเห็นเพื่อนรักนั่งพิงเสาต้นเดิม น้ำตานองหน้า ใบหน้าโทรมลงเหมือนก่อนจะได้พร สร้อยหันมาเห็นไพหวานก็ร้องไห้โฮ ลุกขึ้นมากอด ข้า ข้าฝันว่าเจ้าสละชีวิตเพื่อข้า ข้ารู้สึกเหมือนตายไปแล้วจริงๆ ไพหวานลูบหลังเพื่อนเบาๆ ไม่เป็นไรแล้ว ต่อไปเราจะอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม ไม่ใช่เพื่อทรัพย์สิน แต่เพื่อสิ่งที่มีค่ากว่านั้น สร้อยยิ้มทั้งน้ำตา กุมมือเพื่อนรักไว้แน่น ต่อแต่นี้ข้าจะไม่อิจฉาเจ้าอีก ข้าจะเป็นเพื่อนรักของเจ้าตลอดไป ไพวันพยักหน้าน้ำตาคลอ ดวงตาทั้งสองคู่นั้นสื่อถึงมิตรภาพที่แท้จริง ที่แม้พรวิเศษใดในโลกก็เทียบไม่ได้